มาหน่อยมันฮ้อน อืม เฮ็ดแต่นี่ฮอดชุดพุ่นฮอดบ่หกเมตรฮอดบ่ หกเมตรมันจะหกเมตรปลายมันจักไปสุดสำคัญว่าเพียงแต่พี่แต่หลังตัวนั้นมาเพียงหลังตัวนี้
โดย
ยันฝนยันหยังตกนะมันแบบมันตกบ่แห้งบ่หยังกะ มันฉาดมันยังใส่
โดยถ้าฝนตกน้ำสาดอยู่แล้ว
นี่ นี่
เดี๋ยวมื้อแลงสิปกไว้
อ่า ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยหนึ่งมาพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจกันร้อยพี่น้องเนาะ อ่า V สอง อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็ อยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องดาวบ้านนี้พี่น้องเมื่อเช้านี่ก็มกมุ่นหรือว่างมงวยอยู่กับมัน ก๊อกน้ำไหลน้ำของน้องจ้อยนะพี่น้องเนาะแปลงใหม่ แปลงใหม่คือว่าใส่ท่อใส่หยังใหม่นำ อ่าหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ เปิดปะตอนนี้ป้าไว้ประมาณ จะไล่อยู่อ่า อ่าสองทางใหญ่แล้วพี่น้องสองทางใหญ่แต่ว่ายังบ่ได้เบิดก็ก็เริ่มห้วย ก็เริ่มห้วยเพราะว่าเฮาดีท่อลงเนาะพี่น้อง ดีท่อลงว่ามันสิได้อยู่ประมาณซำใดหั้นนะพี่น้องเนาะ จังใดก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเดี๋ยวสิเข้ามาทางบ้านทางเฮือนของน้องดาว เนาะเพียงเนาะ ถือว่า หลังจากที่ว่าขุดอัน คุมของน้ำไปเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องแล้ว ในส่วนนี้พี่น้องเลยเดี๋ยวอัน เราจะเข้ามาอัปเดตเบิ่งทางนี้อีกเทื่อนึงพี่น้องเลยเนาะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ยังไม่ได้เข้ามาอัปเดตเบิ่งทางนี้เลย อ่า นะ อ่าเด้อ น้องดาวคือเห็ดขยุงขย่างแท้ขยกขยะนี่ ฮะ
มาคาบ
กับไผ่ขี้เจโรดนี่ เอานั่น กับแตงไก่แตงไข่แตงยางเจ้า เก็บเก็บเอากับไฟขี่ใช้น้ำ อืม อ่ะสบายดีเด้อน้องจ้อย
โดยสบายดี
อืม อ่าเนาะพี่น้อง คึมคึมคือนั่นฝนที่ตกระวังเด้อน้องดาวเด้อถ้าฝนตกไปนอนดงนั่นได้ปูนหลายครับอยู่มินครับ
โดยบ่แลงเดี๋ยวสิปก
อ่าหาแนวปก หาแนวปกนำตัวนี้ก็เอาเอาปก นำกัน คือว่านั่นก็ อ่าหามมาไว้นำกันก็ได้หามมาไว้อยู่วังเดียวกันนะก็ปก ยันว่าฝนตกฝนหยัง เพราะว่ามาก็มาเจ้าเองนะเจ้าไปถิ่มลงหันน่ะมันนั่นนะต้องเขาต้องจูดไปนำ รอเพิ่นมาเฮ็ดอันนั้นก่อน รอเพิ่นมาเฮ็ดแต่จังเฮ็ดบอนจูดไขจูดขยะ แล้วก็บ่ได้เข้ามาทำสร้างพุดมื้อนี้ก็ เลยสิเข้ามาอัน ทาสกทาสีกันยัง
เอาเข้าไปสิ
อืมเอากระไพออกมาจุ ปลูกไก่เพิ่นกับมันฮ้อนนะเข้ามา โอ้ยนักโทษน้องจ้อยนี่ยังบ่มา ปล่อยอยู่ โอ้มีน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เออน้ำขึ้นมาหลายเติบพี่น้องเลย แต่แสดงว่าเบื้องนี่นะมันมีน้ำอยู่ เบื้อง ท่อน้องดาว แสดงว่ามันมีน้ำอยู่เบื้อง แต่ว่า เราถมบางคนว่า อ่าขึ้นมาโพหน้าดิน ขึ้นมาโพทำไมวะตอนนั้นแบบว่า เรายังไม่ได้สะดินใช่นะพี่น้องเพิ่นคิดว่ามันโพที่จริงมันไม่ได้โพหรอกพี่น้องมันแบบพอดีเลยเพื่อเฮาเทอ่า สมมติว่าเฮาเทอันการเปื้อนกันยังเพราะว่ามีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นว่าว่าสิเทอยู่นะพี่น้อง เพื่อเทเพื่อยังพอดีมันเพียงกับขอบปากท่อเลยตัวนี้นะแค่ว่าเฮา แค่บ่ได้เอาปูนจิกไว้แค่ว่าสมมติว่าน้ำเต็มต่อไปในอนาคตก็ แม่นเฮาตักออก เอาไป มาหน่อยมันฮ้อน อืม เป็นไม้เศษไม้ไม้เศษไม้ยังบ่ได้มีบ่บ่ได้เรือเลยบ่ คงจะ
เรือตัวเดียว
ไม้เศษตัวเดียวนี้
ดู
อ๋อ ห้องอันนี้นี่ห้องห้องละสามเมตรบ่น้องดา ห้อง
น่าจะแม่
ห้องเฮือนนี่นะ
ดู ห้องละสองเมตรปลาย
ฮะ
ห้องสองเมตรปลาย
บ่ฮอดชามบ่
บ่ฮอด สองเมตรแปดสิบเก้าสิบประมาณ
อืม ตก แม่เจ้ามีอยู่บ่แม่เจ้า
บ่
บ่มี เฮ็ดแต่นี่ฮอดชุดพุ่นฮอดบ่หกเมตรฮอดบ่หกเมตรจะหกเมตรปลายเพิ่นจักไปสุดสมมุติว่าเพียงแต่พี่แต่หลังตัวนั้นมาเพียงหลังตัวนี้
โดย
มันหกเมตรหกเมตรก็สิตกอยู่ประมาณสี่โต ไล่เบิ่งไม้ตัวหลังคาเพิ่นนี่นะพี่น้อง
ไล่ไล่ตัวหลังคาเดิมเลย
นี่อันนี้ก็อ่าได้หลังคาเดิมไม้สียัวมันนี่ก็มีอยู่ สี่โตเนาะ
โดย
เพราะตัวนั้นมันอันนั้น สี่โตมาหาไม้ตัวนี้ไม้ตัวใหญ่มัน ไม้ไม้เส้นนั้น ไม้เส้นมันเส้นยาวนี่น่ะสิบ่มีบ่เพิ่นคือซื้อแต่มีแต่ไม้ต่อเนาะ
ตัวนี้บ่
แม่น เป็นไม้ต่อเบิด ว่า
มันบ่ถึงนะ มันสั่งมาสั่งสั่งมามาฮอดไม่มันบ่ฮอดตามที่แบบสั่งอะ
อืม
เลยบ่ได้ไปต่อ
อืม แปลว่าอันตอนที่เพิ่นสั่งน่ะมันบ่ซ้ำกันต้องได้ต่อกันเบิดเลยบัดนี้เนาะ
โดยเพราะว่า ก็ตอนนั้นก็ต่อกลางนะ
มีแต่ไม้สี่เมตรน่ะชื่อนะเพิ่นสั่ง
โดย
สี่เมตรโอ้ยสองเส้นนี่มันก็ตกไปแปดเมตรพุ่นเด้นี่
โดย
ห้องมัน ฮอดสี่เมตรบ่ห้องอันนี้ ยังกลัวมันกลัวห้องเฮือนใหญ่บ่ หรือว่าพอๆกันกับเฮือนใหญ่
ก็พอๆกันนั่นน่ะ
ห้องจะชุมเจ้าวัดเบิ่งมื้อนั้นได้จักเมตรจักเมตร วัดห้อง
มันแต่สองสองเมตรแปดสิบ
โอ้ อืมๆพอๆกันนะกับเฮือนใหญ่สองเมตรแปดสิบเนาะ
โดย
ตกอยู่ประมาณเจ็ดเมตรนะแต่พูดกับพี่ไล่ออกคอนมันเนาะ
โดย
ตีไม้ไปเพิ่บ
เพื่อเพื่อคอนมันเนาะ
ๆอืมประมาณเจ็ดเมตร ว่าอ่าบางเทื่อบางทีก็ ย้านฝนย้านหยังตกนะมันแบบมันตกบ่แรงบ่หยังก็ มันสาดมันหยังใส่แน่
โดยถ้าฝนตกน้องสาดอยู่แล้ว
แน่
เดี๋ยววันแรงสิปกไว้นะ
อ่าปกไว้เพราะว่าเราไว้มันมิ่นโพด
โดย
จักสอบห้าสิบบ่
ห้าสิบ
ห้าสิบสอบ อืม
ทางบ่จิตมาหาสิบทางนอกก็ยังไม่ได้นับเบิ่งเลย
บ่ได้นับเบิ่งเลยบ่ได้เช็กเลย
โดย ยังไม่ได้
เอ่อ
ทางบ่จิตมาหาสิบสองก็ยังไม่ได้นับ
ข้างนี้ก็มีเนาะ
อืม
อ่ามันมีข้างนั้นนำ อืม เฮาออกมาแล้วมีหมามีหยังเนี่ยเฮาจูดไปนำรถ
โดย
เดี๋ยวให้รอเพิ่นนั่น ว่างหรือว่ากะว่าเราได้มาเฮ็ดเวียกเฮือนเจ้าโดยตรงก่อนเดี๋ยวจะให้เรา ลาดวางหันน่ะให้เราเทขึ้นนะเอาอันตัวนี้ไปตั้งใส่
บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปไสมื้อนี้
อ่าเราบอกอ้ายอยู่ว่าว่าสิอันไปเยี่ยมลูก
อ๋อ
ไปเยี่ยมลูกได้ว่าสิไปเที่ยวงานอ่าอันนั้นนะ หยังอยู่นี่ ธาตุพนมน้อยบ่
พระธาตุพนมน้อยในบ้านดงผา
อ่า อยู่บ้านนี่แหละเพิ่นว่านะ เจ้าบ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไป หมู่ชวนไปอยู่คงบ่ได้ไป
อื
มันร้อนแดดบ่อยากไป
ม ฮ้อนเนาะ
โดย
ฮ้อนอยู่มื้อนี้อากาศคือว่านั่นอยู่ ฮ้อน มีน้ำออกเฉยเนาะน้ำหาเนาะมันซึมมาแต่ห้องน้ำเจ้าบอกคือแนวใดเนาะ
น่าจะบ่ซึมดอกแต่ห้องน้ำ
ในน้ำออกบ่อโดยตรงนี่เนาะ
โดย
เบื้องนี่สิมีน้ำตามที่เพิ่นนั่นสำรวจเบิ่ง
ไข่มันอยู่หลายเติบเดะ
ฮะ
หลายเติบ
หลายหลายเติบให้ไข่เบิ่งแหน่เมื่อกี้นี่
โดย
ให้ไข่เบิ่งแหน่ อันเพิ่นเบิ่งเมื่อวานนี่อันให้เพิ่นมาเจาะน้ำเพิ่นหายางเลาะเบิ่งเพิ่นว่าอยู่มีข้างนี้มีน้ำเพิ่นว่า ข้างเฮือนน้องจ้อยนี่ฝั่งนี่มีน้ำเพิ่น หาเพิ่นหาเลาะตรวจเบิ่ง
ข้างนี้ก็น่าจะมีกันแหละนะ
สายตะกี้น่ะเพิ่นตอนเพิ่นเจาะตัวนี้น่ะเพิ่นวัดบ่
บ่
แต่นั่นติ
เพิ่นว่าเพิ่นก็เจาะแล้วก็ว่ามันลุบเพิ่นว่ามีอยู่แล้วนะมันลุบ
อืม หากแต่ว่าอ่าประเด็นคือว่าเฮาเอาไหลลงเลิกบ่ได้
โดย
อืมห้องน้องจ้อยมื้อนั้นน่ะมื้อเอาลงนำกันน่ะกับเจ้าน่ะ อ่าเฮาเอาลงคุงบ่คือว่าแนวใด
ยังบ่ได้คุงนะ
ฮะ
ยังบ่ได้คุง
ยังเลิกแต่บ่
ก็บ่ฮู้แหล้วเพิ่นก็หมดท่อแล้วยาได้มื้อน่ะยังบ่ได้คุงโดย
บ่ เอ
ทาง
อ
ทางของทางน้องบัด ก็ย้อนลงคุงเขาทางเพิ่นย้อนลงคุงแล้วเพิ่นดึงขึ้นจักหน่อยให้มันวิดขี้ดินนะ
อืม
อันนั้นน่ะก็ทางน้องก็
เพราะเพราะว่า
เพิ่นอยู่
เพราะว่ามื้อนั้น อ้ายก็ว่าอยู่บัดนี้อ้ายซื้อท่อซื้อท่อมาต่อใส่สามเส้น
โดย
เอาลงไปซ้ำซ้ำบ่ได้เอาลงซ้ำซ้ำบ่ได้ใส่ซ้ำท่อเอาลงไปหน่อยเดียว คุงดะ
คุงเลย
อ่า คุงเนี่ยมันเป็นหยังอันนี้วะ มันละลายเบิ่งแล้วมันมีแต่สาม มีแต่สามสิบปลายเมตรเนี่ย บ่ฮอดสี่สิบซ้ำ เจาะน้ำน่ะ ตอนเจาะห้องเจ้าฮอดสี่บ่
ฮอดสี่ท่อที่แบบท่อที่แบบตัวเพิ่นบุญเนาะเพิ่นเอาใส่หมดเลย
เอ่อ
ทางน้องก็ยืนเบิ่งเพิ่นเจาะอยู่มันเห็นเพิ่นเอา
ข้อยก็ว่าเอาเบิดเบิดอยู่หากว่าเพิ่นเวลาเพิ่นควงหูไหลนี่นะ ตัวเพิ่นควงหูไหลตัวไหลใหญ่นี่นะ
ก็บ่ฮู้ ก็บ่ฮู้กันว่าเพิ่นขว้างกันไปฮู้ใหญ่
แม่น
ของเพิ่นขว้างของเพิ่นขว้างลงบ่ได้คุงดอกเบิ่งเพิ่นขว้างอะ
เนาะ
โดย
เฮียย่านเพิ่นควงลงบ่คุงตัวสี่สิบเมตรนี่นะหู
โดย
อันนี้นี่
ก็เพิ่น
เพราะมันเป็นเจ้าเดียวกันเด้
โดย
เจ้าเดียวกันกับเจ้าของเจ้านี่ ว่าของน้องดาบัดอันนั้นหากมือเฮ็ดของน้องดาน่ะเพิ่นจนดึกพุ่นแหละ มื้อนั้นเพิ่นแล้วเพิ่นเฮ็ดว่าง่ายๆว่าช้า เฮ็ดถึง
ตัวนี้นะเพิ่นบ่ได้ขว้างไว้เพิ่นเจาะลงซื่อเพราะว่าเจาะใส่น้ำก๊อก
อืม ก็เลยว่าเอ้ามันเป็นหยังอันนี้มัน นั่นหรือว่าเพิ่นเจาะลงฮอดสี่สิบเมตรเนี่ยเวลาข่วงหูใดแหละข่วงบ่ฮอดบ่คือว่านั่นนะ
ยันเพิ่นขว้างบ่ได้ฮอดฮอดสี่สิบเมตร
อืมได้แต่สามสิบปลายนับเบิ่งได้เมื่อกี้นี่ นับเบิ่งท่อแล้วก็เลยย้อนลงใหม่แล้วก็ตัดท่อออกนะเปลี่ยนลองเปลี่ยนใส่ท่อน้อยบัดนี้นะ
โดย
เปลี่ยนใส่ท่อน้อยนะหาก็ได้สองทาง เปิดหาก็ได้สองทางพังเบิ่งทางที่สามนี่จักมันสิได้หรือบ่ ทำได้สามทางนะคือว่าอยู่รอดนะ
โดย
หางน้ำนี่ อ่า ประมาณ แปดเมตรคือกันแปดเมตรเก้าเมตร
โดย
สามท่อน สามท่อนสี่ท่อนนี่ฮอดน้ำนะเฮาหย่อนลงไป
โดยอันนี้มันขุดลงแล้วเดียวก็คือฮอดน้ำขาน
ฮะ อ่าบัดตัวนี้บัดขุดลงไปคาเดียวบัดฮอดน้ำนะ
แม่น
หรือว่าหูน้ำแถวนี้มันเป็นดินแน่นดินหยังนะหูน้ำนะน้ำมันไหลคอยบ่เนาะ ไหลคอยน้ำมันไหลมาบ่แห้งหั้นนะ
แต่แบบมันว่าบ่ถึกใส่น้ำถึกใส่น้ำน้อยก็แม่น
ฮะ แม่น
แบบถึกใส่น้ำใหญ่ก็คือแบบนี้ล่ะขุดลงน้อยเดียวก็เห็น
อืม อืม ไก่กับมันฮ้อนบ่ได้ไปสิใดเนาะ
บ่ได้ไปเลยไล่ออกก็น้อยไล่ออกก็ออกบ่แป๊บเดียวมันก็เห็นแต่แล่นเข้ามา
งูมาคือเก่า
แม่นมันบ่ไป
เออ
มื้อเช้านี่ก็ไล่ออกไล่ออกบัดแล้วบัดออกไปน้อยเดียวเห็นนักแล่นมามาแล้วก็นอนในพื้นเตียง
อืม
บางเทื่อ
ได้ไปก็งูมาคือเก่าคำสิครั้งกับมันบ่มีแต่ของตัวเองอีกบัด
โดย
หลายเจ้าบัดนี้ จักสิว่าแนวใด บางเทื่อก็อาจสิได้เฮ็ดแต่คอกไก่แหน่ให้ อ่ากรงเก่งคังนี้ คือสิบ่ได้ซื้อดอกน้องดาว
โดย
คำว่านั่นก็สิเฮ็ดคอกคอกไก่คอกเป็ดให้แหละพอมันได้เข้าไปนอนไปหยังตอนคืนน่ะพอ
โดย
ตอนเว้นเนี่ยมีแต่ว่ารักษาเอาหั้นแหละ
โดย
ขี้เป็ดขี้ไก่ก็รักษาเอา เดี๋ยวสิอั่นคุยกับผู้ใหญ่เพิ่นอีกเพราะว่า มันบ่มีแต่ของเจ้าเด้
โดย
ไก่ชุมลุงชุมหยังก็เริ่มเพิ่นก็เริ่มเอาไก่เอาหยังมาเลี้ยงมาหยังมันก็หลาย ไก่ผู้นั้นผู้นี้แน่มีแต่ว่าเรารักษาเอาเบิ่งเอา มันเฮามันเช็ดมันถูมันก็นั่นแหละมันนั่น
การสิล้างก็ล้างบ่ได้เพราะว่ามันคาปูน
นั่นน่ะ อืม เออบ่ต้องล้างเด้มันไปถูกปูนน่ะปูนแข็งนี่บ่แฮงลุบ
มีแต่ มีแต่ปูน
ไปกันใหญ่แล้ว
มีแต่ปูนหมดเพิ่นจะได้ล้างนะ
อืม
เพราะว่าบางหันแล้วข้างนอกล้างตลอดค่าใช้จ่ายมัน
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนี้มันล้างบ่ได้
อืมบ่พอล้างมัน
อืม
อืม มีแต่ว่าพุ่นแหละบัดสร้างช่างพูดกับเมียเพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นจังสิเข้ามาเฮ็ดเวียกอยู่นี่เพิ่นว่าสิเริ่มเฮ็ดอยู่นี่เลย
โดย
เริ่มมาเก็บสีหรือว่าทาสีมันยังให้เพราะว่าเวียกทางนั้นก็
เพิ่นน้อยเข้ามาทาสีก่อน
แม่น พอเวียกทางนั้นเพิ่นก็อ่าเบิดแล้วเบิดเวียกเพิ่นแล้ว ที่เพิ่นทาสีเฮือนน้องไม้ตัวอันตัวโกนน่ะเพิ่นเป็นคนรับเหมาแต่ว่าตัวนี้นั้น ตัวเพิ่นสิเปลี่ยนสีใหม่นี่ เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นสิให้ไผทาตัวนี้
โดย
ทางลุงช่างเพิ่นสิให้ไผทาหรือว่าเราสิทาเอง ให้ลูกๆเราทาบ่คือว่าแนวใด แต่นั้น ไปคอยเฮ็ดไปตัวใดคำว่า อ่าเจ้าว่างก็เฮ็ดช่วยกันกับเพิ่น
โดยว่าสิเฮ็ดช่วยเพิ่นอยู่
อ่า แม่น ช่วยเฮ็ดกันกับเพิ่นเพราะว่าเราก็สองคนเนาะ
โดย
อะไรมันอันนั้นเพื่อต่อไปบัดปูกระเบื้องอีกมันว่าสิอันนั้นอีกบัด
โดย
ยังเฮิงเติบได้เราสิได้เฮ็ดอยู่นี่กะ หนึ่งมาบัดเพื่อเรามาแต่นา ทำมื้อใดเราไปนอนนาไปนั่นก็เพื่อมาแต่นามันก็ไกล
โดย
บ่จิตเราก็เข้ามานี่บ่เช้า
เขาให้เพิ่นเอาซี้นหมูแล้วก็ปลาทู
อืม
แล้วก็ไข่
อืมอืม
พวกมักพริก ผักอิหยัง
อืม ใครดอกบัดนี้บ่เน่าดอกบัดนี้เนาะ
โดยเอาเข้าตู้เย็นแล้ว
อ่ามีตู้เย็นนะใครอยู่เฮาบ่ได้ก่อเฮ็ดแห้งยังไว้ลองซ้ำมาจักอัน ตักอันแม่ยังตะแกรงตาก นั่นน่ะที่ตากชิ้นแห้งน่ะ
ยัง
จัดในรองครับ
ยัง
เออลองก็จะลองตำน่ะได้เห็นว่ามันกันแมงวีแมงวันก็
โดย
ยันพวกมาแหนะเข้ามา
โดย
มันตำมันหยังก็มาเข้ามาเฮ็ดโลดโอ้ พอแห้งแนะ หมุนมาได้ เราก็ซื้อมาให้อีกบ่มื้อนั้น
โดยเพิ่นก็ซื้อมาให้อีกอันหนึ่ง
เออเป็นสองอันบัด
โดยเป็นสองอัน
เออ อืม มาเห็นในคลิปเพิ่นเอ้าบ่จิตก็ซื้อมาคือกันบ่อันนี้วะ ซื้อเพราะว่ามาซื้อมามื้อเดียวกันนะพี่น้องลงคลิปบ่ทันนะก็เลยเพิ่นเลยเพิ่นบ่ฮู้เนาะก็บ่เป็นหยังเฮาเก็บไว้ใช้หลายอัน
โดย
เฮาเก็บไว้ใช้หลายอันนะก็นั้น มีแต่ประมาณนี้แหละซะเด้ออ้ายแวะเข้ามาเด่นนำบ่มีหยังดอก
โดย
อ้ายก็สิได้กลับแล้วบัดนี้มัน ฮอดน้องๆเพิ่นก็มันคนบ่ครบกันเลยยังบ่ได้เฮ็ดเวียกซ้ำบ่ได้เอาอันท่อมันยังเฮือนน้องหลาก็ยังบ่ได้เอาท่อลง
โดย
อ่ามีแต่ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีเด้อน้องดาวเด้อ
โดยสบายดี
นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณนี้แหละแวะเข้ามาอ่า ว่ายังบ่ได้นะ จังไรก็เบิ่งชมกันพี่น้องเอ้ยเราก็จะได้เดินทางกลับก่อนบัดนี้พี่น้อง ทางน้องจอยกับน้องละ ได้อ่าจบลงบัดนี้เนาะ ไปอัน เพื่อนอ่าน้องจ้อยได้กลับรถบ่เวียงอยู่พุ่นพี่น้อง เออ จั่งใดก็สิได้ขอจบลงไว้ก่อน ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ คลิปนี้ก็สิ อ่า เนาะ ใช้เบิดได้เต็มได้
บ่ได้เต็ม
ปิดบ่
โดยปิด
เปิดน้ำบ่
อ้าว ให้เปิดอีกบ่ได้เปิด
โอ้หมอบุญมาพู้นนะ
อ้าวเปิดอีกบ่
เด้ เราอาบน้ำอยู่
ใช้เปิดแล้วว่าปิด
อ่ะ พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้เนาะ ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว อ่า ตอนนี้ก็คือว่า อยู่อันเฮือนน้องมายเนาะพี่น้องเนาะ ห้องน้ำห้องในแบบนั่นแหละ แต่ว่ายังปรับพื้นมันยังบ่นั่นพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าเตรียมสิปรับพื้นปรับหยังเนาะพี่น้องเนาะ ปรับพื้นหรือว่าต่อไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็เบิ่งเนาะ ว่าชุมเพิ่นน้องๆเพิ่นนั่น แวะเข้าไปเฮือนน้องดาวหน่อยนึงพี่น้องเนาะ ไปหาน้องเพิ่นเนาะพี่น้อง อืม จั่งใดก็คลิปนี้ก็สิร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปพี่น้อง ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ